สวัสดีค่ะ วันนี้ Cindy xxl นะคะ มาอยู่ที่ราชบุรีค่ะแม่กลอง
ส้มตำทอด สองคือ
สเต็กหมู
สเต็กหมู
จิ้มแจ่วลาบหมู
ลาบหมู
อร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ Cindy xxl นะคะ มาอยู่ที่ราชบุรีค่ะ แล้วแขกรับเชิญในคลิปของวันนี้ก็คือคุณ
อันตา
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เหรอคะเหมือนจะอยู่สนามกีฬาว่าเราเชียร์ลีดเดอร์กันแรงมากเลยค่ะ
ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Tara Coffee ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง
ใช่แล้ว
แม่กลอง
เธอจะดีใจอะไรมันก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่เหมือน อากาศก็ดีมากเลยนะคะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนเลยว่าฝุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปค่ะ แล้วเราก็นั่งกันอยู่ outdoor
เอาดอริมน้ำกลางแดด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่า ผิวเราดี
ใช่ผิวเราดี
สุขภาพเราดี
เพราะว่าผิวเราออร่ามาจากข้างในค่ะ
เอ อจิตใจดีกินน้ำก่อนนอนสวดมนต์เหรอ
อืม ก็เลยดี โอเค มาดูอาหารกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ อาหารที่เราสั่งมานะคะ ก็มีแมลงวัน เออไม่ใช่ละ
ไม่ใช
โอ่เค มีอะไรนะ ไม้ฟืน ไม้ฟืน เธอเป็นผู้ร่วมคลิปกับ
ส้มตำทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องบอก
เรา
ส้มตำทอด
ก่อนว่าเมนูวันนี้สิ่งที่เราสั่งไปตอนแรกคือเธอ เราจะลดน้ำหนักขออาหารคลีนคลีนและสิ่งที่เราได้มาตรงหน้าคือ
ส้มตำทอด
ส้มตำทอด สองคือ
สเต็กหมู
สเต็กหมู
จิ้มแจ่วลาบหมู
ลาบหมู
อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นสเต็กหมูไร้มัน
เพราะ
อันนี้ก็เป็นลาบหมูไร้มัน อันนี้เป็นส้มตำทอดด้วยน้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้เรากินได้
ไม่ได้ ไม่ได้สักอ่ะไม่ไม่เหลือกินกิน
ไม่กินใช่ไหม กินไหม กินกินค่ะ
นี่คือแค่ร้านแรกของเรานะคะแล้วก็พามาในบรรยากาศที่ดีขนาดนี้และอาหารที่จานใหญ่ขนาดนี้ทริปนี้รับรองว่าไม่มีคำว่าเบา
ใช่
เราจะ
เพราะว่าเราหนัก
มาก หมายถึงกินหนักมาก
ใช่แล้วเราก็หนักจริงๆด้วยค่ะ คือตอนนี้ทุกคนช่วยให้กำลังใจคุณออนหน่อยนะคะ
<laughs>
เพราะคุณออนเขาอยู่ในภาวะที่ต้องการลดน้ำหนัก นี่ก็เลยเป็นอาหารลดน้ำหนักที่คุณออนเธอสั่งของเธอมานะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะ ราชบุรีใครบอกว่าไม่มีของเด็ด เมื่อกี้นะคะที่เราขับผ่านมานะ มีคาเฟ่เยอะมาก แล้วก็คาเฟ่แบบคิ้วๆด้วยนะคะ รวมถึงเดี๋ยวเราจะไปที่ คลอโรฟิลกันด้วยอ่าคลอโรฟิลจะมีอะไรเป็นจุดเด่น
ใช่ค่ะ มีเทศกาลอ่ะอุบไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอยากพาไปเห็นกับตา
ฉันลืมอ่ะ
ไฮไลท์ของวันนี้ไงเธอ ว่านอกจากราชบุรีที่เราจะมากินอาหารและไปเที่ยวคาเฟ่แล้ว ไฮไลท์ที่เรามาราชบุรีในครั้งนี้เพื่อ
ร้านคลอโรฟิลค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีจัดเทศกาลประจำปีค่ะเรียก
คลอโรฟิลมีอะไร
มีเมลอน มีของกิน มีฟาร์ม มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แต่แม่ให้ดูภาพไม่บอกข้อมูลละ พอละแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน
รอ รอนะคะทุกคน แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าที่คลอโรฟิลมีอะไรเด็ดเด็ดให้เราทำบ้าง
แต่ตอนนี้กินค่ะ
ตอนนี้ขอไปกินก่อน หิว หิวขอกินอาหารลดน้ำหนักนิดนึงนะคะ
ถ้าหิว เอาตรงไหนมาลดน้ำหนัก
กินก่อน
ไม่ได้หรอก
ฉันอยากกินสองตัวประเด็น
ปกติอยู่แล้ว
อ่ะก็ได้ก็สั่งมาเลย
แกกินปะ
ไม้ฟืนสามารถเคลียร์โต๊ะให้เธอได้
ใจเย็นๆ <laughs> คือแน่
คือออนตอนหลัง
ทำใหญ่ๆไปเลย
อืม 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 อร่อยมาก
เออ
โอ้ อืม
อืม
หืมสเต็กอร่อยจริงสเต็กหมูราคาถูกราคาแบบร้อยกว่าบาท
อืม
แต่ว่าชิ้นใหญ่มาก แล้วก็เนื้อนุ่มมาก รสชาตินี่แบบ
ดีส้มตำสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ด
อืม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 
ชอบแน่ชอบแน่ๆมันหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะหวานหวานมะมะขามปะใช่ไหมมันเป็นมะขามใช่ไหมคะเจ๊ปืนว่าไงคะในนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ
<laughs> น้ำส้มตำมันมีน้ำมะขามเปียกอยู่แล้วแหละ เขาทำน้ำดีอ่ะ
แล้วแบบว่าตัวผักก็เอาไปทอดกรอบกรอบมาก
มีเผ็ดมีอะไร
อืม
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เออเคลียร์เลย
เคลียร์เลย เคลียร์หมูให้
เคลียร์ไม่หมดหรอก
หรือมาจาน
อืม
ยำแซลมอนจานใหญ่มาก
ประเด็นคือนี่คือรอบสองในการสั่ง
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าอาหารสำหรับคนลดน้ำหนักอย่างแท้จริง
เอาอะไรมาเอาอะไรมาลด
นี่นะคะ อ้าว
รอบสองตึงตึงตึง
นี่ นี่คือแบบ healthy มากๆ แล้วก็ไม่มีไขมันด้วยนะคะนะคะ อืม
คอเลสเตอรอลแบบ
คอเลสเตอรอลอยู่ไหนไม่มีปลา มีโอเมก้าทรีคุณออน
โอเค
อ้าว
ความสุขของคุณซินดี้
อื
จัดไป
ม
อืม
อร่อยมาก อื้อหือ
เอาเมนูไปเก็บ <laughs> เอาเมนูไปเก็บ
อาหารไทยเขารสชาติดี อาหารฝรั่งก็ดีอ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าอันนี้นะอาหารอีสานจะหวานไปนิดนึง
อาหารอีสานอะอาหารอีสาน
อาจจะแบบ อาจจะเป็นแนวแบบเหมือนคนคนเมืองคนกรุงกิน
อันนี้มันยังดูกลางๆเธอต้องชิมอันนี้ตำซั่วอ่ะ
อืมอ่ะมา อุ้ยตายแล้ว
ยังยังไม่ได้เข้าปาก
อืม
แต่เมื่อกี้ตากล้องอุ๊ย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 แคบหมู
ขัดคอมาก นี่คือตำซั่วพริกครึ่งเม็ด
ค่ะ
อื้อหือ
เป็นไงคะ
อื้อหือ
อืมแซ่บเหรอมันนัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
นี่อีกนิดนึงเป็นเต้นลิซ่ากลางน้ำแล้วนะค่ะ
อาหารไทยเขารสชาติดีมากเลย ดีไหมนี่ขนาดไม่เผ็ดนะ
อืม
อืมสุดยอดเลยค่ะ
ดีอ่ะไม่แล้วเธอต้องรู้ว่าเขาให้เขาให้เครื่องเยอะมาก
เป็นไง ใช่
แต่ก็มาดูใกล้ๆค่ะเครื่องแน่นมากเลยในแซลมอนดูสิไม่ห่วงเครื่องอ่ะร้านเนี้ย
อืม เดี๋ยวมีมาอีกสองรส ดีไหม เขียวสิเขียว
ไม่เคี้ยวไม่ลง
อืม
ค่ะลดน้ำหนัก
อื้อหือดีอ่ะ คือนั่งตรงนี้แบบว่ามีปลาด้วยแล้วไม้เฟิร์นก็สั่ง
อาหารเม็ด
อาหาร เม็ดมาให้ ขอชิมหน่อยว่าอร่อยไหม
ไม่ใช่สลัดเทมปุระ
มาค่ะไว้สวยๆอุ้ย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 
อุ๊ยปลามันแรงอ่ะ
เธอ
โยนอีกที
ฉันชอบอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เธอฉันชอบอ่ะ
นี่แหละที่เอามายำเมื่อกี้
เออแซลมอน
อ่ะอันเนี้ยนะคะแซลมอนแซลมอนที่กินไปทั้งจานเมื่อกี้
มีหน้าเนื้อสด อุ้ยไม่เพื่อนไม่บอกแต่แรกไม่งั้นฉันไม่กินอะไรแล้วไงฉันนั่งเล่นอยู่แกมันเรื่องหาเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
สวยจังเลย
อุ้ยมันดีดมันมากเลยอ่ะนะให้มันลงกินตรงนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ดีดของเธออ่ะ
เอ้ามันเป็นกิจกรรมของผู้หญิงดีๆ
เมื่อกี้เธอยังบอกว่าจะกินมันอยู่เลย
ที่ บ้าเหรอเนี่ยใส่ร้ายฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นออกจากปากซะหน่อยโอ้ยชื่นใจอ่ะโอ้ยสนุกถ้าใครว่างๆนะคะอย่าลืมนะคะ Tara Coffee ค่ะ
อาหารอร่อย
ถ้าเกิดมีโอกาสใช่อาหารอร่อยที่นั่งเลิศนะคะถ้าเกิดใครมีโอกาสนะคะเราได้มานั่งริมน้ำแบบนี้นะคะถือว่าแบบว่าเลิศมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดแบบได้นั่งมุมข้างในก็ถือว่าได้มองแม่น้ำแม่กลองลงไปแล้วก็ถ้า
มีห้องแอร์ด้วยนะ
อะไรนะ
มีห้องแอร์ด้วย
อ่าเขามีห้องแอร์ด้วยนะคะเผื่อใครที่แบบว่าไม่ปลื้มการนั่ง outdoor แบบนี้นะคะ คือได้ยินแล้วแหละว่ามีเสียงปลาแบบ ตีมีปลาตีน้ำแต่ว่า ไม่คิดว่าเขาจะมี provide ถึงขนาด
อุ้ยมุมนี้เธอสวยมากอ่ะ เธอให้อาหารสิ
อืม
บกไป อือหือ ปลาไปหมดแล้วจ้า